สวัสดีค่ะ คุณกำลังรับชมรายการ Siravariety กับไจ๋ซีร่านะคะ ในช่วงของ sirawigs ค่ะ และวันนี้นะคะไจ๋ซีร่าก็จะมาขายกระมังค่ะไม่ใช่นะคะ วันนี้ไจ๋ซีร่าจะมาแนะนำวิธีการสระวิกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิกทอมือ ไม่ว่าจะเป็นวิกครอบวิกอะไรก็ตามนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้หลักการเดียวกันทั้งหมด ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแนะนำวิธีการสระวิกแบบง่ายๆบ้านๆแต่ว่าได้ผลจริงๆค่ะ ทีมงานคะเติมน้ำค่ะน้ำตอนนี้น้ำของเราก็มาแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มขั้นตอนการสระวิกนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือแชมพูนะคะ วันนี้ไจ๋เลือกใช้แพนทีนนะคะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะคะ ไม่ได้จ่ายตังค์แล้วก็มีครีมนวดของแพนทีนเช่นกันนะคะ ซึ่ง2สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งพื้นฐานเลยสำหรับการสระวิกนะคะ จะมีคำถามว่าถ้าเกิดว่าต้องการที่จะทำให้เจ้าตัววิกเนี่ยมันสลวยมากๆอะไรประมาณนี้ก็สามารถที่จะใช้เจ้าตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มได้ค่ะ น้ำยาปรับผ้านุ่มมาแล้วนะคะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เช่นกันค่ะ ก็สามารถใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มได้นะคะ แต่ว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้วิกของเราเนี่ยมันลื่น พอมันลื่นปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความสลวยนั่นแหละ ความสลวยมันคือมันใช้งานได้ดีแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยสำหรับคนที่ต้องการที่จะเอาไปเซ็ตยิ่งใหญ่แบบนี้นะคะ ยากนิดนึง เพราะว่าจะตัวความลื่นของมันเนี่ยทำให้สเปรย์เนี่ยมันไม่เกาะไปตามไหมเส้นผม มันก็เลยทำให้การเซ็ตเนี่ยมันยากมากยิ่งขึ้น ไม่แนะนำนะคะสำหรับการสระด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ มีน้ำแล้วมีกระมังแล้ว ยาสระผมมีครีมนวดแล้วนะคะ เราก็ต้องมีวิกนั่นเองนะคะ ก็คือวิกที่เราใช้งานไปแล้วนะคะ ซึ่งแบบว่ามันก็จะมีความแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะโดนเหงื่อมันเกิดการกระด้าง พอกระด้างเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้ความสลวยมันลดลงเนาะมันก็ทำให้การใช้งานครั้งต่อไปเนี่ยมันดูไม่สวยนะคะ ผมมันดูแบบเอ้ยเป็นก้อนอะไรประมาณนี้ มาเริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะใช้เจ้าตัวแชมพูนั่นเองนะคะบีบใส่น้ำลงไปนะคะบีบลงไปถ้าฐานะดีก็บีบเยอะๆนะคะสระหัวเดียวบีบขนาดนี้เลยแล้วก็ตีน้ำค่ะ <laughs> เราต้องร่าเริงนะคะวิกเราจะได้มีความสุข <laughs> เมื่อตีแบบว่าตีฟองฟอดแล้วนะคะ ทีนี้เจ้าตัววิกของเราเราก็จะแบบว่าใส่ลงไปเลย แต่ก่อนที่จะใส่นะคะ เช็คก่อนค่ะว่าวิกของคุณน่ะมีการพันเป็นสังกะตังไว้หรือเปล่านะคะ สังกะตังคือลักษณะของการแบบว่ามันแบบไปโดนพวกชุดเลื่อมเนี่ยเวลาเราใส่ชุดเลื่อมใช่ปะใส่ชุดเลื่อมเนี่ยเวลาเราสะบัดผมไปมานู่นนี่นั่นอ่ะมันจะเกิดการเสียดสีเกิดไฟฟ้าสถิตพอเกิดไฟฟ้าสถิตเสร็จปั๊บมันก็จะเกิดแบบการพันกันเป็นสังกะตังอยู่ตรงนี้ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเช็คก่อนว่ามันเป็นสังกะตังหรือเปล่าเมื่อเช็คดีแล้วนะคะว่าผมไม่เป็นสังกะตังนะคะแล้วก็แบบว่าเขาเรียกว่าไงมันไม่เกิดการพันกันนู่นนี่นั่นทำความสะอาดตาข่ายเรียบร้อยแล้วนะต้องทำความสะอาดตาข่ายให้เรียบร้อยก่อนนะเช็คดีแล้วนะคะเราก็ลงไปแช่ได้เลยค่ะ gentle gentle เราจะสัมผัสได้ถึงความนุ่มนะคะ จากนั้นจับเวลาค่ะประมาณ 5 นาทีขึ้นไป แช่ยิ่งนานยิ่งดีสำหรับคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าไงนะ ผมผ่านสเปรย์มาหนักๆ มันจะเกิดการแข็ง พอมันเกิดการแข็งเสร็จปั๊บ เราก็ต้องการให้เจ้าตัวสเปรย์เนี่ยมันก็เกิดการละลายไปกับแชมพูแล้วก็น้ำของเรานะคะ ก็แช่ไว้นานๆหน่อยแล้วก็คอยเช็คนะคะว่าสเปรย์มันออกหมดหรือยัง เช็คสภาพเส้นผมนะคะ จะเห็นว่าผมมันเป็นก้อนๆแบบนี้นั่นคือหมายถึงว่ามันมีสเปรย์อยู่นะคะเราก็จะมาลูบออกนวดเบาๆนะคะทำให้ผมของเราผ่อนคลายนะคะ เปิดเพลงไปด้วยได้ก็ดีนะคะนี่เหมือนสระผมเลยคล้ายๆกับการสระผมเลย อารมณ์แบบว่าถอดหัวออกมาสระแค่นั้นเองสำหรับคำถามที่ถามมาบ่อยนะคะ ว่าควรจะสระวิกเนี่ยบ่อยแค่ไหนนะคะ เอาความเป็นจริงเลยนะ คือมันเหมือนกับมีความรู้สึกว่าเราใส่เสื้อผ้าอยู่ เมื่อเสื้อผ้าของเรามันเกิดการสกปรกอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็ควรจะสระทำความสะอาดมันยิ่งทำความสะอาดบ่อย มันคือการที่จะทำให้เจ้าตัววิกเนี่ยอยู่กับเราได้นานๆแล้วก็สะอาดอยู่สม่ำเสมอค่ะ เราเอามาเช็คทุกครั้งว่าแบบมันสกปรกหรือยังเพราะเราก็ไม่รู้หรอกว่าได้ออกงานเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้นะคะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการเตรียมพร้อมจากนั้นนะคะเมื่อเราแบบว่าทำความสะอาดดีแล้วเราก็มาบีบไล่น้ำบีบไล่น้ำแบบนี้อ่ะฮะบีบนะคะ ใช้คำว่าบีบไล่น้ำตึ๊ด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 เห็นไหมน้ำมันมีความแบบว่าเปลี่ยนสีนิดนึงอ่ะฮะจากนั้นเราก็ไปแช่ในน้ำเปล่านะคะล้างด้วยน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งจะล้างด้วยน้ำเปล่าเนี่ยประมาณแบบว่า2น้ำก็ได้เห็นไหมไหมก็จะมีความสลวยขึ้นเมื่ออยู่ในน้ำเห็นไหมไหมมันจะมีความสลวยขึ้นมันมีคำถามหนึ่งต้องมีคนถามใช้น้ำเย็นน้ำอุ่นน้ำร้อนขอแนะนำเลยนะคะว่าห้ามใช้น้ำร้อนโดยเด็ดขาดน้ำร้อนนะเพราะว่ามันจะทำให้ลอนของเรานะคะมันคลายนะคะน้ำที่ควรใช้จริงๆควรจะเป็นน้ำอุ่นหรือไม่ก็น้ำเย็นนะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะเมื่อเราล้างน้ำเปล่าแล้วนะคะประมาณ2น้ำนะคะไม่โคซาบเหรอ <laughs> เมื่อเราล้างน้ำเปล่าเสร็จแล้วประมาณ2น้ำนะคะขั้นตอนต่อไปคือเราจะแช่ด้วยครีมนวดผมนั่นเองแม้ว่ามันจะไม่ใช่ผมแท้มันจะเป็นผมใหม่นะคะมันก็ทำให้ผมเราเนี่ยนุ่มสลวยขึ้นแน่นอนค่ะที่บอกไว้นะคะใช้ตามฐานะค่ะ <laughs> ไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้ <laughs> มาตีสนุกแล้วขึ้นฟองแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราก็ใช้เจ้าตัววิกของเรานะคะที่แช่น้ำเปล่าผ่านการซักมาแล้วแล้วก็แช่น้ำเปล่าแล้วนะคะลงมาแช่ในครีมนวดผมอีกทีหนึ่งแล้วก็นวดเบาๆ จากนั้นเนี่ยใช้เจ้าตัวความลื่นของครีมนวดผมในการที่จะจัดระเบียบทรงผมอีกทีนึงหรือว่าจัดระเบียบเจ้าตัวแบบว่าเขาเรียกว่าลอนของมันนะคะให้เป็นอยู่ในทิศในทางที่มันถูกต้องอย่าแรงนะคะค่อยๆเบาๆสางมันไปเบาๆสำหรับคนที่แบบว่าผมเป็นสังกะตังมาสางตอนที่เราลงเจ้าตัวครีมนวดนี้ไว้ได้เมื่อสางเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีค่ะ วิธีการเช็คนะคะว่าวิกของเราได้ที่แล้วนะคะเราลองวนในน้ำดูวนในน้ำดูมันก็จะแบบเกิดความสลวยแบบนี้นะคะลองดูนะคะนี่ความลื่นของมันทำให้ผมสลวยขึ้นจากนั้นเข้าสู่กระบวนการเดิมค่ะบีบน้ำออกนะคะไล่น้ำแล้วเราก็เอาไปล้างในน้ำเปล่าค่ะล้างประมาณ 1-2 รอบเห็นไหมคะว่าพอล้างน้ำเปล่าเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าผมเรียงตัวสลวยสวยเก๋เหมือนสระผมเลยพริ้วกว่าเดิมมากหลังจากที่เรานะคะล้างด้วยน้ำเปล่าไปแล้วรอบสุดท้ายนะคะก็มาถึงขั้นตอนที่แบบว่าเราสามารถที่จะเอาเจ้าตัววิกของเราเนี่ยไปวางผึ่งไว้บนผ้าขนหนูค่ะ หลังจากที่เราผึ่งไว้บนเจ้าตัวผ้าขนหนูประมาณ 30 นาทีอะฮะหรือไม่ก็ข้ามวันไปเลยนะคะมันก็จะทำให้เจ้าตัวน้ำเนี่ยก็แบบว่าค่อยๆไล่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 แล้วก็ทำให้แห้งลงวิธีของไจ๋ก็คือว่าให้กลับด้านมาเป็นแบบนี้อะฮะอันนี้คือด้านบนนะเนี่ยด้านบนคือด้านตะข่ายอันนี้คือด้านใต้ของมันนะคะจะมีเจ้าตัวแท็กอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็กลับมาอะฮะนู่นนี่สยายผมลงเล็กน้อยอย่างนี้มันก็จะกลายคล้ายแบบเป็นชิ้น hairpiece ชิ้นหนึ่งจากนั้นเราก็จะใช้เจ้าตัวไม้แขวนเสื้อนะคะมันจะมีรูของวิกอยู่แบบนี้เราก็จะแขวนเข้าไปแบบนี้เลยแล้วก็เอาไปตากเจ้าตัวน้ำเนี่ยมันก็จะแบบค่อยๆไหลลงไหลลงแล้วก็จะทำให้เจ้าตัวโคนผมเนี่ยยกขึ้นดูฟูดูแบบว่ามี volume นะคะประมาณนี้นะคะหลังจากที่เราตากเสร็จแล้วเรียบร้อยเราตากทิ้งไว้1คืน1คืนเนี่ยห้ามโดนแดดบอกเลยว่าห้ามโดนแดดไม่ควรโดนแดดเพราะว่าโดนแดดเนี่ยมันจะทำให้ไหมของเราเนี่ยมันเกิดการสะสมความร้อนพอเกิดการสะสมความร้อนปั๊บไหมมันก็จะคลายลอนมันก็จะคลายเธอโอ้ฉะนั้นเนี่ยตากไว้แบบนี้ได้ค่ะหลังจากที่มันแห้งดีแล้วนะคะเราถึงจะมาสางมาถึงแบบมาทำให้แบบว่ามันดูเป็นทรงอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะวิธีนี้รับรองค่ะว่าเป๊ะ และนี่ก็คือหนึ่งเคล็ดลับดีๆสำหรับคนที่ชอบวิกรักวิกแล้วก็ดูแลรักษาวิกนะคะก็สามารถเอาไปใช้สำหรับวิกทอมือวิกทั่วไปวิกไหมอ๋อที่สำคัญใช้ได้กับผมแท้ด้วยนะคะหรือว่าผมมนุษย์นั่นเองนะก็สามารถใช้ได้นะคะฝากติดตามและ Subscribe ในช่อง YouTube ของไจ๋ด้วยนะคะ Siravariety ค่ะแล้วก็สามารถไปติดตาม IG Siravariety ได้นะคะและฝากติดตามร้านวิก ซีร่า Wigs ของไจ๋ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ